<laughs> ร้องโง่
โอ้โห
มันจะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าไข่ปลา
จดและเขียนชื่อเบอร์โทรไว้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงอาจจะ
เอฟ ซี ประจำประจวบ
อันนี้ประจวบใช่ไหมโอ้ประจวบยังโหดขนาดนี้นะ
ใช่ นี่ซอฟๆนะปกติสองกระปุกใหญ่
อันนี้ยำอะไรกันเนี่ย
อันนี้ถามแล้วเหรอ ไม่จำบ้างเลยกั้งกั้งไข่ปลาหอยแครงกุ้งสดไข่แดงจ้า
ถ่วงเวลาไว้ไง
จ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า กับเมนูแรกเลยนะคะ กับเมนูแซลมอนกุ้งสดหมึกไข่หอยแครงหมูยอไข่ปลาไข่เยี่ยวม้าข้าวโพดปลาร้าจ้ะ
บินที่เท่าไหร่เนี่ย
บินบินที่สอง
จัดหนักกันเลยนะ ปีนี้งด on tour แล้วใช่ไหม
งดค่ะ
จบแค่นี้เนาะ
จ้ะ
<laughs> ออกบ่อยไม่ไหวใช่ไหมเจ๊
ต่อด้วย ไข่ปลา ตบท้ายด้วยแซลมอน
นี่ไม่ใช่ยกร้านนะเจ๊หนึ่ง
ไม่ใช่ยกร้านค่ะ แต่ก็เกือบนะครึ่งร้านแล้วเนี่ย
ให้พี่ถ่ายก่อน
จ้าเออ
จะเห็นหน้าไหมครับ
เดี๋ยวพี่ใส่พริกไปเพิ่มให้เนาะเผื่อไม่สะใจ <laughs> เพราะบอกว่าเผ็ดเผ็ดลืมมองไม่เห็นมันตัวเล็กมาก อ่า กับเมนูม่อนกุ้งสดหมึกได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
จ้า
สองสาม ขออีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ใส่ปิดฝา เดี๋ยวพริกป่นเพิ่ม จากเมนูต่อไปกับหมึกไข่กุ้งสุกนะคะ ผักรวม หมึกไข่กุ้งสุก ไม่ล้าเผ็ดกลางผักรวมนะคะ
เอาถือให้ป้าจ๋าก็ได้ลูก
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่ค่ะ
ต่อเลยจ้า
ได้ค่ะ มาถึงไหม เอาเก้าอี้ยืนไหม <laughs> หยอกหยอกหยอก ค่ะ หยอกเล่น ละ <laughs> สงสารไงข้าวโพดบัง <laughs> ลาบหมึกไข่ กับแซลมอนไข่ปลาค่ะ
วันนี้ถ้าใครจะมาหาเจ๊หนึ่งต้องมาหาที่ไหนอะ
ประจวบจ้า
ไม่ได้อยู่ซีคอนนะ
ไม่ได้อยู่ซีคอนแล้ว
ไม่ได้อยู่ฟิวเจอร์นะ
<laughs>
บางทีมาแต่ไม่ได้ดูเดือนนะเจ๊หนึ่ง
จะไปอยู่
มีนะ
คิดตังรวมเลยไหมคะ รวมเลยค่ะ ทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อ
มันมีอยู่ที่ฝากฝากล่องของแต่ละกล่องเลยค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
นี่เป็นลาบเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ลาบหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ต่อเลยจ้า
แล้วก็ต่อด้วยสามไข่หอยแครง
สามแล้วนะ
สามไข่
สามข่อย
<laughs> สามไข่หอยแครง หอยที่อยู่ในถุงก็เทรวมไปแล้วใช่ไหม
มาถามคิวแรกเลยอะ
บวกกระปุกละห้าสิบบาทไหมคะ <laughs>
ใคร ต้องบอกเจ๊หนึ่งใช่ไหม
บอกเดี๋ยวบวกให้
อ๋อเดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวบวกเขียนให้
จากพันห้าไปพันหกเงี้ยเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่มีนะเจ๊หนึ่งนะ <laughs> ค่าเดินทางเข้านะ ไม่มีที่นั่งไปนั่งกองบินห้าได้นะครับพี่
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่หอยแครงค่ะ
ตรงไป
จ้ะ จะเมนูต่อไปค่ะกับเมนูกระท้อนไข่แมงดาไข่แดงจ้ะ ปลาร้าเผ็ดกลาง ก็จะมีไข่ปลา ไข่แมงดา เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยไข่แดงนะคะ ปิดท้ายด้วยไข่แดงเค็มจ้า
ก็จะกลายเป็น
กระท้อนไข่ปลาไข่แมงดาไข่แดงเค็มค่ะ เรียบร้อยจ้ะเมนูต่อไปจ้า
อ่า
รับยำด้านหลังเลยจ้า
เข้ามาเลยจ้ะจ้าเมนูต่อไปค่ะกับเมนูหมึกไข่เอ้ยกั้ง <laughs> กั้งสุกสามไข่ค่ะ กั้งสุกสามไข่
ผลไม้รวมเลยจ้า
กับผักรวมเนาะผักรวมนะคะโพดม่วงไหลบัว
ตอนนี้ทำ
ทำสิบสองค่ะ
จะช้านิดนึงเพราะว่ามีแต่เมนูใหญ่นะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า
มันจะเดินช้านิดนึง
อุ้ย ข้อมือไม่ไหวแล้ว
วันสุดท้ายแล้วพักแล้วพรุ่งนี้
จดยัง
ใกล้จะอยู่ในมือจะล้ามาก
พรุ่งนี้แม่มานวดให้ปะ
<laughs> มาอยู่ เดี๋ยวต้องย้ำเดี๋ยวนางไปไหน นี่ค่ะฉ่ำๆกันเลยกั้งกั้งน่ากินมาก
ร่างตัวใหญ่มาก
มันสบายตรงที่เราเลาะกินได้เลยแล้วเขาก็แกะมาให้ครึ่งนึง แต่เนื้อหวานมากอ่ะ ไม่ใช่กั้งมีไข่นะอันนี้กั้งสามไข่ แต่บางตัวก็ฟุกนะบางทีได้มีไข่เหมือนกัน เดี๋ยวบางรอบก็มีนะแต่ไข่มันจะแพงกว่ากั้งธรรมดา
จดได้เลยนะครับใส่ปลาร้าเขียนด้วยนะจ๊ะ
แต่ ไข่มันมันมากอ่ะ
เอามีเบอร์โทรไหม
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสามไข่นะคะมองไม่เห็นกั้งเลยค่ะ <laughs> สามไข่ปกปิดหมดแล้วจ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะโพดโพดไหลบัวนะ
มะม่วงมะม่วงอะไร
เอาเอาแค่มะม่วงไหลบัวนะ
ใช่มะม่วงอะไรบัว
ต่อไปนะ
จ้ากับเมนูหมึกไข่กุ้งสดไข่แดงจ้ะ
แป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนรับบินไปเล่น กุ้งสดหมึกไข่ไข่แดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ โพดไอ้ม่วงไหลใส่ม่วงไหลบัว นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะช่ำๆเลย
แป๊บนะจ๊ะ
จ้า
จ้า
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แสดงว่าใช้ลิ้นไม่ค่อยเก่ง <laughs>
แป๊บนะจ๊ะ
ค่ะเมนูต่อไปค่ะกับเมนูกั้งสุกไข่แดงหอยแครงไข่ปลากุ้งสดค่ะ เผ็ดน้อยนะจ๊ะปลาร้าแซ่บๆมีค่ะ
มีกั้งไหม
มีกั้งสุกด้วย
ที่แมงวันเริ่มมาแล้ว
มีกั้งสุกกุ้งสดหอยแครง
กั้งกั้งบางทีปุ๊บ กั้งคือตัวใหญ่มาก
ไข่แดง
ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวได้นะคะ ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว
แล้วก็ยังมีไข่ปลาด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
คืออันนี้ที่แม่กินน่ะแม่กินหอยอย่างเดียวกับผัก ส่วนที่เหลือนั่นของลูก <laughs> ที่แม่สั่งมานี่ของลูกนะ
เขาสั่งรวมกันมาจะได้ประหยัดตังค์ไงเจ๊หนึ่ง
ใช่ใช่อืมอืม
แต่กินแยกกันใช่ไหม
บัตรคิวอยู่ไหน
โอ้พี่บอกไม่จริง
เออเออ โอ้ลองโอ้ก็เขาไม่ยอมใช้หอยบอกคนละครึ่งทางไม่ช่วยกัน
<laughs>
<laughs> ลองโอ้
โอ้โห
มันจะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะได้มากินใช่ไหม
แล้วมันจะ <laughs> วันเนี้ย
เราไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเองครับวันนี้
เรื่อยๆอ่าไข่ปลา
จดและเขียนชื่อเบอร์โทรไว้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงอาจารย์
แล้วก็ไข่แดง
แล้วก็ยำโทรไป โอ้โหของใครนะครับเนี่ย
เอฟ ซี ประจำประจวบ
อันนี้ประจวบใช่ไหมโอ้ประจวบยังโหดขนาดนี้นะ
ใช่ นี่ซอฟต์ๆนะปกติสองกระปุกใหญ่
อันนี้ยำอะไรจะเนี่ย
อันนี้ถามแล้วเหรอไม่จำมั้งเลยกั้งกั้งไข่ปลาหอยแครงกุ้งสดไข่แดงจ้า
ถ่วงเวลาไว้ไง
นะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า สามสิบนาทีก็ไม่รอกันแล้วเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานก็ไวเมื่อวานสามสิบนาทีเองเมนูต่อไปนะคะกระสามไข่กุ้งสดหอยแครงค่ะ เธอนับกุ้งสดยังไปครึ่งแล้วนะจ๊ะ
อันนี้อะไร
หอยแครง
สามไข่
หอยแครงกุ้งสดจ้ะ
อ่า
ผลไม้รวมรวมทุกอย่างเลยทั้งผักด้วย
เจ๊หนึ่งภาคภาคเหนือนี่ส่งนะได้ไหมจะส่งได้ไหม
ทั่วประเทศค่ะ ทั้งหมดอะเจ็ดสิบหกจังหวัดอะส่งได้หมดเลย
อยู่บนเกาะ
ได้ค่ะแต่เสียค่าเกาะหนึ่งร้อยบาทนะ
มีเสียค่าเกาะด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมันข้ามฟากไง
อ๋อค่าขนส่งทางเรือนะ
ใช่มันมีขนส่งเพิ่มต้องขึ้นเรือ
ต้องบอกว่าค่าจัดส่งเราไม่ได้เราไม่ได้บวกเพิ่มนะครับค่าจัดส่งเนี่ย
ใช่ค่ะ มันมีค่าลังโฟมค่าน้ำแข็งเหมาจ่ายเราจะเหมาจ่ายเลยจ้ะ
ใช่ มันจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่า
จ้ะ
คือสั่งรวมๆบวกกับเพื่อนมาได้นะเพราะว่าจำกัดชุดใหญ่ประมาณห้าถึงหกชุดไปเจ๊หนึ่ง
มันรับประกันของสูญหายด้วยอ่ะ
อ่า
ของชำรุดของเสียหายนะคะทางบริษัทขนส่งเขาก็จะรับผิดชอบเราหมด
คือคำถามที่ยอดนิยมในการจัดส่งก็คือเก็บปลายทางไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่เก็บค่ะ เก็บเลยเท่านั้นค่ะ
<laughs> ของสดเราไม่เก็บนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่มีการยื่นมือยื่นแมวนะคะจ่ายก่อนของถึงไปนะจ๊ะ
สักครู่นะจ๊ะ แป๊บนะ
เราไม่มีส่งไปรษณีย์และเคอรี่นะเราส่ง Inter Express อย่างเดียวนะจ๊ะ หนึ่งถึงสองวันนะคะเร็วสุดนี่ก็คือสองไม่ช้าไม่เกินสองวันแล้วค่ะของถึงแล้วไม่นับวันจัดส่ง ทักมาได้เลยนะคะเรามีส่งทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสามวันนะคะ
แป๊บนึง โอ้น่ากินมากเลย
จ้าเรียบร้อยค่ะ จ้าระหว่างคนกับยำอะไรน่ากินกว่ากัน <laughs> แซ่บเหมือนกัน <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ น่ากินตรงเป็นผลไม้ด้วยมันเลยน่ากินแป๊บจ้ะ แม็กคิวให้แล้วปลาร้าใส่ไหมคะเขียนให้พี่หนึ่งเลยโพดม่วงไหลบัวเขียนมาเลยจ้ะ
เรียบร้อยจ้า
ของตัวเองคิวที่อะไร
ปูม้าหอยแครง
ไข่แครงเหรอ
แม็กกี้ใช่ไหมยี่สิบยี่สิบ เขาไม่ได้เอาบินไป ทั้งนี้ จ้ะกับเมนูหอยแครงแมงดาแซลมอนไข่ปูค่ะ
มันตัวใหญ่นะ
ปิดเมนูนี้ใช่ไหมไม่ใช่หนึ่ง
เป็นเมนูสุดท้ายเหรอ ของ คลิปนี้เหรอ อ่านี่เลยค่ะผลไม้รวมมาปิดกันกับหอยแครงไข่แมงดาแซลมอนไข่ปูค่ะ
ผลไม้รวมนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าจัดส่งออนไลน์นะคะมากินหน้าร้านด้วย มาเที่ยวด้วย ถ้าไม่เที่ยวเธอก็สั่งออนไลน์
อือฮึ
<laughs> ไม่ไกล
ดีแล้วล้างสิเดี๋ยวไม่ต้องไปต่อแถวเขามามาเนี่ยไม่ต้องไปต่อแถวเขา
ลูกค้า ลูกค้าบางคนบอกรอออนไลน์นะรอเบาๆอยู่บ้านดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใครเขา แต่คนอยู่ใกล้ๆเขาก็มาแต่ว่ารอบนี้ถือว่าไวนะคะออนไลน์อ่ะไปถึงขายไอ้ที่ขายไอ้เนี่ยนะคะออนทัวร์ ไว คิวแบบรันเรื่อย
ครับเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
หอยแครง
หอยแครง แซลมอนไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูค่ะ
ไข่แมงดา ไข่ปู
ไข่ปู
ฝากติดตามเพจใน YouTube กันได้นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับนี่
จ้ะ บวกแซลมอนค่ะ <laughs> ไม่ได้ห้ามกันเลยนะ <laughs>
ครับอยากกินต้องจัดอร่อยต้องจัดไปเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
จ้าฉ่ำๆกันเลยค่ะกับผลไม้รวมนะคะไข่ปูไข่แมงดาหอยแครงแซลมอนจ้า จ้าบ๊ายบายค่ะ จ้าอ่า
เอาเอาแม่ค้าด้วยค่ะหนึ่งสอง อีกทีค่ะ ที่เห็นตรงไหนแล้วอ่ะ หนึ่งสอง
ยี่สิบเอ็ดจ้ะ
โอเค